เปิดตัวคู่ชกสะท้านสังเวียน เมื่อสองนักมาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น เรียกได้ว่ากลายเป็นรายการที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก แม้จะดำเนินรายการมาถึงครึ่งทางแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีประเด็นเกือบทุกอาทิตย์ให้แฟนๆได้จับตามอง สำหรับรายการ เท็น Fight เท็น ซีซั่นสอง ล่าสุดได้เปิดตัวคู่ชกที่ เจ็ด โดยเป็นการพบกันระหว่างร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างเจ๋งบิ๊กแอสปะทะลีซอธีรเทพ อดีตนักฟุตบอลกองหน้าทีมชาติไทย งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างจับตามองคู่นี้เป็นอย่างมาก เพราะทั้งคู่มีดีกรีที่ไม่ธรรมดา คนหนึ่งจับไมค์เป็นนักร้อง ส่วนอีกคนก็เป็นนักฟุตบอล และทั้งคู่ก็ต้องผันตัวมาเป็นนักมวย งานนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันละค่ะ ว่าทั้งนักร้องและนักฟุตบอล ใครจะแพ้ ใครจะชนะ หรืองานนี้จะมีเสมอ ก็ต้องมาคอยลุ้นกัน ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีทางช่อง Workpoint นะคะ
เมื่อลีซอธีรเทพชกกับเจ๋งบิ๊กแอส
มันไม่ง่ายเหมือนร้องเพลงนะครับ
เดี๋ยวจะทำให้รู้ครับว่าหมัดชาวล็อกเนี่ยหนักแค่ไหน